เกิดอีหยังขึ้นหมู่เจ้าขานะฮะ น้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คือว่าจังซี่หมู่เจ้านะ โอ้โหนะ สำหรับคุณนิษฐา วารุณหมู่เจ้าขา น้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ที่ล่าสุดนี่เพิ่นก็ได้ไปอัพนะฮะ ให้เป็นสาวเต็มโตหมู่เจ้าขา เพิ่นทั้งงาม ทั้งสวย ทั้งเก่ง ทั้งจิตใจดี มีความสามารถล้นหลามหมู่เจ้าขา ซอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บริหารจัดการได้ทุกเรื่องทุกราว ได้ออกมาได้ดีและเพอร์เฟกต์มากนะฮะ สำหรับที่ในภาพที่เฮาเห็นหลายคนหลายท่านเนาะ หลายคนก็สิเห็นในภาพบ้องเดียวกันกับสมหญิงนะ ว่าบริหารจัดการได้ดีมากๆ หมู่เจ้าเนาะ โอ้โหย อ้ายเพิ่นก็ดีดี น้องสาวเพิ่นก็ตาฮักตาแพงหมู่เจ้าขาเนาะ นะ หลายคนก็ได้ออกมายอมรับกับคุณคณิต ขออภัย คุณนิษฐา วารุณีนะฮะ หรือคุณโกกิหมู่เจ้าขา น้องสาวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ไปดูแลร้านกาแฟหมู่เจ้าขา ฟินแลนด์คาเฟ่เนาะ อยู่ที่เมืองอุดรธานี หลายคนก็สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นโผล่อยู่ที่ค่ายโตเกียวมิวสิกเป็นเท่าใดช่วงนี้หมู่เจ้าขานะ ต่อไปนี้เพิ่นก็สิกลับมาบริหารจัดการร้านฟินคลับต่อนะ นั่น โอ้ย เก่งอีหลี มีแต่แนวพากันเฮ็ด มีแต่แนวพากันสร้างนะฮะ ล่าสุดนะ เพิ่นเว้าว่าจังซี่หมู่เจ้าขา เว้าได้ดีมากๆ เนาะ จังบอสโนด แล้วก็หลายๆ ท่านหลายๆ คนนะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อบอสโนดก็แล้วกันเนาะ ที่ได้ออกมายอมรับนะฮะ ว่าคุณโกกินะ น้องสาวบอสเนี่ย เพิ่นว่าเก่งมากนะฮะ เก่งอีหลีหมู่เจ้า หมู่เจ้า โอ้ ยอมรับนะ ทุกคนยอมรับว่า วางตัวแล้วก็อะไรดีไปหมดเลย การวางตรงวางตัวนะฮะ การวางตัวนี่ก็สำคัญเด้หมู่เจ้าขานะ เพราะว่ามันต้องดีเนาะ ถ้าวางตัวไม่ดี มันก็สิเป็นภาพมุมมองของแฟนคลับ FC บ่ดีเด้หมู่เจ้านะฮะ ล่าสุดเพิ่นว่าจังซี่หมู่เจ้าขา เพิ่นก็เว้าก็ว่าออกมาได้ดีนะฮะ โอ้โห เป็นความคิดที่ดีมากๆ เป็นความคิดดีๆ จริงๆ นะฮะ สมหญิงยอมรับ สมหญิงเนี่ย ชื่นชมเลยหมู่เจ้าขา เพิ่นว่าจังซี่เนาะ นะ เป็นคนที่ไม่ชื่นชมใครออกสื่อ และไม่ตำหนิใครออกสื่อ ยิ่งคนของตัวเอง เพราะนั่งคิดดูแล้วว่าผลลัพธ์ที่ตามมา มันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้น ปกติเห็นใครทำดีก็ชมผ่านทีมงานของตัวเอง หรือเห็นข้อบกพร่องก็เตือนกันเองหลังบ้าน เป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เข้าใจหัวอกทุกคนที่เป็นลูกน้องคน เพราะเราก็เคยผ่านจุดนั้นมา โอ้โห หมู่เจ้าขา นะ ได้ฟังแล้วเป็นจั่งใด รู้สึกยังไง รู้สึกจั่งใดสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างกับนายจ้างนะฮะ โดยเฉพาะเพิ่นทำงานเนี่ยฮะ นำสื่อโซเชียลเนาะ เฮ็ดต่างๆ นานา นำคอนเทนต์ นำค่ายเพลงแม่นบ่ นะ การตำหนิกันนะฮะ บางคนก็ถ่ายคลิปตำหนิ บางคนก็ตำหนิตอนที่ยังไลฟ์สดอยู่นะ ทำให้ลูกน้อง ทำให้คนที่เป็นลูกน้องเนี่ย รู้สึกอาย อับอายเด้อหมู่เจ้าขา เรื่องดราม่งดราม่าก็สิตามมา ตำหนิหน้าออกสื่อมันบ่ได้ซ่อยอีหยังให้ขึ้นมานะหมู่เจ้าเนาะ ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาเหมือนเพิ่นว่าล่ะ แต่บางเทื่อมันก็ดีอยู่ แต่ว่าข้อเสียมันหลายเด้นะฮะ ไปตำหนิติเตือนออกสื่อนะฮะ มันอับอายนะ พวกบางคนก็สิสรรหาก็ยอดวงยอดวิวเนาะ นะ เพิ่นก็ยังมาบอกไว้อีกว่า คอมเมนต์ว่า ไม่รักใครพิเศษ ย้ำเลยนี่เพิ่นเนี่ย ไม่รักใครเป็นพิเศษ เพราะทุกคนเท่ากัน สิ่งสำคัญคือ ครองตนให้อยู่ตรงนี้ได้นานที่สุด จังหวะชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงเสมอ โอ้โห ทัศนคติยอดเยี่ยมอีหลีหมู่เจ้าขา การครองตนให้นานน่ะ มันบ่ได้ง่ายคือเพิ่นว่าเด้อหมู่เจ้าขา โอ้โห นะฮะ หลายคนก็ไปคอมเมนต์นะ โอ้ หัวใจแน่นะคะ บอสเฟรมก็ไปคอมเมนต์ แฟนคลับ FC โอ้โห เข้าไปชื่นชมกันอย่างมากนะฮะ สมหญิงก็ชื่นชมเหมือนกัน เพิ่นเว้าถืกอีหลีล่ะ ตำหนิคนออกสื่อ ลูกน้องออกสื่อมันก็บ่ดีนะฮะ มีหยังก็คุยกันหลังบ้าน ตำหนิกันหลังบ้าน ชื่นชมกันหลังบ้านนะฮะ ต่อหน้าต่อตากันก็ดี นี่แหละนะฮะ เพิ่นโพสต์ได้ประมาณ 18 นาทีที่ผ่านมา มื้อนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์นะฮะ นาก็ฝากไว้นำเด้อนะคะ ทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพิ่นโด่งดังมาได้ก็ย้อนความสามารถเนาะหมู่เจ้าขา การทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแฟนคลับ FC มากเพิ่มขึ้นนะ ผู้ใดสิมาดังแบบใดก็ตามที ถ้าไม่มี FC จะดังไปได้ไม่นานเด้อหมู่เจ้าขา แต่สำหรับผู้ใหญ่บ้านนี่ไปทำการแสดงอยู่ไส โอ้โห แน่น เมื่อคืนนี่ไปทำการแสดงอยู่ไชยวานนะฮะ โอ้โห ยังมีเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ยังสิเอามาเว้าสู่ฟังอีกครั้งหนึ่ง ว่าเกิดอีหยังขึ้นกับเวทีโตเกียวมิวสิกหมู่เจ้าขา แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สร้างสปิริตที่ดีมากๆ เลยนะฮะ เฮ็ดให้คนเห็น เฮ็ดให้ FC เห็น เฮ็ดให้ FC น่ารักนะคะ ชื่นชมกันมากๆ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งหมู่เจ้าขา